ยุคนี้และต่อไปคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ใช่เรียนรู้จากระบบการศึกษาที่ถูกสร้างมา และไม่ได้เกี่ยวกับใบปริญญา ใบปริญญาถูกกำหนดมา เพื่อมอบให้คนที่จบตามหลักสูตร แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ได้หมายความว่าคุณจะร่ำรวย หรือคุณจะมีความสุขที่สุด หรือแม้แต่ชีวิตคุณจะดีจะเจริญรุ่งเรือง เพราะใบปริญญา ไม่ได้กำหนดและมันไม่ได้กฎเกณฑ์ไว้ ไม่เกี่ยวด้วยซ้ำยุคใหม่นี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยหางานสร้างงานเอง ไม่ว่าจะเป็น broadcast ไม่ว่าจะเป็นสตรีมมิ่งเกมไม่ว่าจะเป็นสตรีมมิ่งไลฟ์สดยูทูบเบอร์ TikToker Facebook influencer creator creative หลากหลายกิจการการงานธุรกิจใหม่ๆ